สวัสดีครับ สวัสดี เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับ ก็ อยู่กับผมเซฟฟาร์มครับวันนี้ ก็ก่อนอื่นก็ขออภัย พี่ทุกท่านด้วยนะครับ ที่ผมไม่ ได้มีไก่มาลงแบ่งเท่าไหร่ครับช่วงนี้ ก็อยากบอกว่าไม่มีเลยแหละครับ ก็ เนื่องจาก สาเหตุก็คือผม เพิ่งทำซุ้มไก่เนาะ ไก่ผมก็ ยังไม่ได้มีโตพอที่จะ มาแบ่งให้กับ พี่ๆทุกท่านได้ไปเล่นกันนะครับ ก็ปีนี้ก็ น่าจะเป็นปีที่ทดลองอะครับ ลองผิดลองถูกเนาะ ถ้าใครไม่มาทำคงไม่รู้หรอกครับ ทำซุ้มทำฟาร์มไก่ชนนี่ครับ ว่ามันยากแค่ไหนเนาะ ก็ผมก็ทำได้มาประมาณสัก8 เดือนนี่แหละครับ ยังไม่ถึงปีเลยครับตอนนี้ ก็ดูสภาพก็ ยังเห็นไก่เท่าที่เห็นนี่แหละครับ ก็ ปีแรกนี้ก็เพิ่งจะได้แบบ คัดแยกสายพันธุ์นะครับ ไว้ทำสายเนาะ ปีแรกนะครับ นี่ครับ ก็เพิ่งต่อน้ำเข้ามาถึงซุ้มนี่แหละครับ ก็สภาพก็จะ ประมาณนี้แหละครับ ชุดพวกนี้ก็เป็นไก่ชุดทำสายนี่แหละครับนี่ ให้ผมขอเก็บไว้ทำสายซะเนาะ เนี่ยครับ ปัจจัยที่ทำให้มันไม่โตก็มีหลายสิ่งหลายอย่างนะครับ พี่ๆทุกท่านก็ ปัจจัยอันดับแรกก็ คือ หมานะครับ หมามันกัดไปกินนะครับนี่ ก็ ซุ้มผมก็ยังไม่ได้ล้อมอะไรดีมากมายครับ ก็ทีแรกว่าจะทำเป็น โรงเพาะชำแล้วก็ปล่อยตามธรรมชาตินะครับ แต่ทีนี้มันไม่จบอีกครับ มันบานนี่ครับ ปล่อยตามธรรมชาติไม่ได้ครับ หมามันกัดนะครับ ถ้าทำแบบว่าขายลูกไก่อย่างนี้มันก็ ทำได้ครับ พอทำได้อยู่ครับ แต่สำหรับผม ผมจะแบบทำแล้วก็ คัดผ่านไปเลยครับทำให้มันโตแล้วก็คัดผ่าน ลงแบ่งขายไปเลยเนาะครับนี่ มันถึงจะภูมิใจอะครับ ท้ายสุดสุดท้ายก็คงต้อง ขออภัยพี่ๆทุกท่านอีกครั้งนะครับ ก็ ยังไม่มีไก่มาลงแบ่งเลยครับ ได้แต่ถ่ายแล้วก็ได้แต่โม้ไปวันๆนี่แหละครับ ช่วงนี้ แต่ว่าก็จำเป็นต้องถ่ายครับ กล้องก็ซื้อมาแล้ว คอมก็ยังซื้อมาอีก ก็ว่าจะจัด iPhone สักเครื่องก็ ยังไม่มีไก่มาโชว์เวลาไลฟ์สดเลยครับ ก็รอให้มันมีไก่ก่อนครับ ถึงจะจัด iPhone ซะดีกว่าครับ ช่วงนี้ก็ ลองผิดลองถูก แล้วก็ล้อมซุ้มก่อนครับ ล้อมโรงเพาะชำไปก่อนครับ ตอนนี้ก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้แหละครับ ก็ขอบคุณจนจบขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับ ผมอาจจะพูดติดติดขัดขัดๆไปบ้างก็ขออภัยพี่ๆทุกท่านด้วยนะครับ ฝากติดตามด้วยครับ